มหาวิทยาลัยมหาสารคามผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระรุ่งธีระและอีกท่านหนึ่งนะคะอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์นักเรียนนะคะได้นำพานดอกมะลิเป็นพานมาลัยดอกมะลินะคะที่จะมอบให้กับท่านประธานค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้นะคะดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่เป็นดอกสีขาวบริสุทธิ์เปรียบเหมือนรักของแม่มีกลิ่นหอมและเป็นดอกมะลิ เพลงที่เราคุ้นเคยกันดีในวันแม่ที่เราจะได้ยินนะคะตามสื่อต่างๆก็คือเพลงค่าน้ำนมนะคะคิดว่าทั้งคุณแม่แล้วก็เด็กๆในที่นี้คงจะคุ้นเคย กับเพลง
เรียนท่านประธานที่เคารพ ในนามของคณะครูโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดงานลูกรักแม่ ประจำปีการศึกษา 2559 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน 3 ประการดังนี้ 1. เพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในฐานะแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุด 2. เพื่อให้ลูกได้สำนึกถึงพระคุณของแม่ และแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ 3. เพื่อรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติในเรื่องความกตัญญูกตเวที ที่แม่และลูกพึงปฏิบัติต่อกันให้คงอยู่สืบต่อไป ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ
ดิฉันรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกิจกรรม ลูกรักแม่ ประจำปีการศึกษา 2559 ของโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศ ในครั้งนี้ ดิฉันขอชื่นชมคณะผู้จัดงาน ที่ได้ตระหนักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นสถาบันสูงสุดของชาติ ให้เป็นที่รักและศรัทธาของคนทั้งชาติตลอดไป ดิฉันอยากขอเรียนว่าเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ดิฉันก็เคยได้มาร่วมงานวันแม่ณที่นี้ แต่ในฐานะแม่ของนักเรียนโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศ ดิฉันรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งที่ได้เห็นบรรดาลูกๆได้มาแสดงความในใจบอกรักกับคุณแม่
นิตนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/11
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงยาสินีภูสิงห์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 11 พวกเราทำหน้าที่พิธีกรในกิจกรรมวันลูกรักแม่ครั้งนี้ค่ะ
วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งที่โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศได้มีโอกาสต้อนรับคุณแม่ทุกท่าน วันแม่แห่งชาติจัดขึ้นตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี นอกจากจะเป็นวันแม่แล้ว ยังเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอีกด้วยครับ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าบ่จริงแม่เอ๋ย ความจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ๋ยได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล เสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำบอก ครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฟากฟ้ามาปกป้อง คุ้ม ให้เทพทั้งพ้อง เทพเจ้าครอง ปกป้อง เสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล วันแน่นอนคืนแน่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลย ของ บุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฟากฟ้ามาปกป้อง คุ้ม ให้เทพทั้งพ้อง เทพเจ้าครอง ปกป้อง ดวงใจ ใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรง จะมีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้ คิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา ถ้ามีใครสักคนที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายาให้เรา ถ้ามีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ ทุเลา ค่ำคืนที่เรา เศร้า เพราะรักคนเดียวของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัย บากบ่นว่าแสนระอา ว่าเราไม่ดีเท่าไร แต่ในใจ ก็รักไม่เปลี่ยน อยากบอกให้รู้ว่าเป็นลูกแม่ รักไม่มี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็ว่าไม่ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ ถ้ามีใครสักคนห่วงกังวลทุกนาที แม้ เราวันนี้เติบโต สักเท่าใด ถ้ามีใครสักคนแอบไปร้องไห้อย่างน้อยใจ นึก เรา ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัย บากบ่นว่าแสนระอา ว่าเราไม่ดีเท่าไร แต่ในใจ ก็รักไม่เปลี่ยน อยากบอกให้รู้ว่าเป็นลูกแม่ รักไม่มี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็ว่าไม่ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ อยากบอกให้รู้ว่าเป็นลูกแม่ รักไม่มี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชี
อยากบอกกับหัวใจ บอกกับฟ้า ไม่ว่าชาติใด ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม ทุกชาติเลย ยังจำภาพวันเหล่านั้นได้ดี และนึกถึงทุกทีก็สุขใจ ครั้งเมื่อลูกนั้นยังเป็นเด็ก มือที่เล็กๆกอดคอแนบแน่นเอาไว้ไม่ยอมให้ แม่นี้ห่างกาย เมื่อคิดถึงครั้งใด ก็ยิ้มได้เสมอยิ้มพร้อมๆน้ำตาที่เอ่อล้นออกจากความสุขใจ ลูกเติบโต เปลี่ยนแปลงสักเท่าไร ลูกก็ยังคือทุกทุกสิ่งที่แม่ภูมิใจเรื่อยมา เมื่อคิดถึงครั้งใด ก็ยิ้มได้เสมอยิ้มพร้อมๆน้ำตาที่เอ่อล้นออกจากความสุขใจ ลูกเติบโต เปลี่ยนแปลงสักเท่าไร ลูกก็ยังคือทุกทุกสิ่งที่แม่ภูมิใจเรื่อยมา แค่นึกถึงลูกนั้นยิ้มให้ก็สุขจนวัน หลับตา
ไป มีเพียงผู้หญิงคนนี้ที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป รู้ไหมน้ำนมหยดซึมไหลมา ต้องใช้น้ำตาหยาดเหงื่อสักเท่าใด บอกแม่เถอะนะบอกทุกวันว่ารักท่านมากมาย กอดแม่เถอะนะให้คุ้นเคย กอดเลยไม่ต้องอายก่อนที่จะไม่มีแม่ให้เราคอย ใครที่ทำอะไรที่ผิดพลาดไปวันนี้กราบขออภัยคุณแม่ของเรานะคะ ไม่มีแม่คนใดนะคะที่จะโกรธจะเกลียดลูกนะคะขอให้ลูกทุกคนนะคะวันนี้ ทั้งที่มีคุณแม่มาร่วมพิธีในวันนี้หรือไม่มีกลับไปบ้านนะคะไปกอดคุณแม่ ไปหอมแก้มคุณแม่นะคะ อย่าให้วันและเวลามันผ่านไป ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำ